Ford Ranger สี่ ประตูเครื่องยนต์ สองจุดสอง ตัว เอ็กซ์ แอล ที สีดำเกียร์แมนนวล ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน สวัสดีค่ะ อยู่กับยาอยู่กับรถเข้าใหม่สวยๆ เช่นเคยที่นี่ เอส พี Center Car ขงเบ้งสาขาสอง เสรีไทย หกสิบสี่ นั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะมาพบกันทีไรก็จะต้องมากับรถสวยๆ รถเข้าใหม่ หรือเป็นรถที่เราจัด Promotion พิเศษนั่นเองสำหรับวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่คันนี้นะคะ เป็นตัว Ford Ranger สี่ ประตูเครื่องยนต์ สองจุดสอง ตัว เอ็กซ์ แอล ที สีดำเกียร์แมนนวลปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ คันนี้ห้ามพลาดได้รถสวยแล้วก็ออปชั่นของตัว Ford เนี่ย แน่นอนเลยนะคะ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนตามคอนเซปต์ Ford ของเขานะคะ ดุดันไม่เกรงใจใคร มาดูในส่วนของตัวรถกันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของกระจังหน้าเป็นรังผึ้งสวยๆแบบนี้ พร้อมโลโก้สีแดงตัดด้วยสีดำมากับโลโก้รุ่น Ranger แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้า multi-reflector นะคะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อย และที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องดีกว่า ห้องเครื่องคันนี้นะคะจะบอกว่าผ่านการใช้งานดูแลมาอย่างดีจริงๆนะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะ เป็นพันแก่งที่ดุดันตามที่บอกเลยนะคะ นี่ในส่วนของฝากระโปรงหน้าเป็นโช้คมาหรูหราไฮโซแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกระบะสี่ประตูก็เถอะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับไม่มีแกะเดิมทุกจุด แผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยนะคะ ยังใช้งานได้ดีเลย จุด mark ต่างๆนะคะ อยู่ครบเครื่องหมายต่างๆ อยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ code อะไรก็แล้วแต่เครื่องหมายมอกนะ อยู่ครบแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ บอกแล้วว่าสวยสุดสวยจริงคันนี้นะคะ เหมือนออกรถป้ายแดง มีรับประกันหลังการขาย อย่าคิดเยอะอย่าคิดนาน ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมโรงงานมาพร้อมยาง Bridgestone โลโก้ สองจุดสอง หก สปีดที่ข้างตัวรถแบบนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ คันนี้จัดบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อย กันศาสตร์มีมาให้เบิกศูนย์มาเลย คันนี้เราติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันนะคะ ฟิล์มใหม่ทั้งคัน และในส่วนของตัวเลขไมล์เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กับ เก้าร้อย กิโลเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัว ออปชั่นเขาเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริงๆ มาเดี๋ยว ขึ้นมาเลยนะคะ ขึ้นมาเลยตากล้อง ในส่วนของตัวพวงมาลัยได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ควบคุม control ต่างๆ ก็จากพวงมาลัยได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายเปลี่ยนโหมด เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เครื่องเล่นก็จากพวงมาลัยได้เลย และที่สำคัญนี่ เปิดปิดไฟนะคะ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าจะอยู่ที่คอนโซลด้านหน้าแบบนี้นะคะ สวยๆ ออปชั่นเขาแน่นอน Ford เขาไม่เกรงใจใครอยู่แล้วนะ ไม่เคยกักนะคะ ในส่วนของตัวออปชั่นรถ กระจกนะคะบังแดดที่ม่านบังแดดมีมาให้ เก็บแว่น เก็บของไฟนะคะ มีมาครบๆแบบนี้ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงโทรศัพท์นะ เล่นได้ในส่วนของหน้าจอคันนี้ แอร์ก็เป็นแอร์แบบ manual นะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนสำหรับคันนี้ เกียร์เป็นเกียร์แบบ หก speed เกียร์ manual หก speed นั่นเองนะคะ สวยจริงดุดันนะคะสำหรับตัว Ford แน่นอน ไม่เกรงใจใครตามคอนเซปต์ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ นี่ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสาร หนังตึงๆแบบนี้นะคะ หัวไม่ชนเข่าไม่ชิด แน่นอนในส่วนของการเดินทางไกลนะคะ สบายไปได้ทุกจังหวัดมีล็อกเด็กกันเด็กตก ระบบความปลอดภัยระบบ safety มาครบนะคะ ในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังก็ใสๆสวยๆแบบนี้ โลโก้ Ford มีมาเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยแม็กไลเนอร์นี่เบิกจากศูนย์นะคะ ในส่วนของไฟท้ายสวยๆค่ะโลโก้ เอ็กซ์ แอล ที นะ โลโก้ Ford แบบนี้เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้เรียบร้อยระบบความปลอดภัยของตัว Ford แน่นอน เขาไม่เคยกักอย่างที่บอก ใครที่ตามหาอยู่นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวรถสีดำเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ manual คันนี้ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ค่างวดผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน ห้ามพลาด จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ฝากไว้พิจารณาหนึ่งคันค่ะ